สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคน พบกันอีกครั้งกับสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้เราจะพาย้อนเส้นทางทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่บ้านเราประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ นี่คือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่รวมทีมระดับโลกมาแข่งขันกัน และครั้งนี้สาวไทยก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม แม้จะหยุดเส้นทางในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ก็ปิดฉากด้วยการจบอันดับ 13 ของโลก ซึ่งถือเป็นอันดับสูงสุดที่เราเคยทำได้ ซ้ำเป็นครั้งที่ 5 ในประวัติศาสตร์ เส้นทางการแข่งขัน ทีมชาติไทย เสียงเชียร์แน่นสนาม นัดเปิดตัวเจอกับอียิปต์สาวไทยออกสตาร์ทแรง เซตแรกกด 25-15 เซต 2 อียิปต์แก้เกมทันและเฉือนชนะ 25-23 ทำให้เกมกลับมาตึงเครียด แต่หลังจากนั้นไทยไม่พลาดอีกเลย ปิดเซต 3 25-15 และเซต 4 25-11 รวมผลไทยชนะ 3-1 ประเดิม 3 แต้มแรกในบ้านได้อย่างมั่นใจ
Match Stats Thai versus Egypt. Attack ไทย 56 ต่ออียิปต์ 37 Block ไทย 16 ต่ออียิปต์ 9 Serve ไทย 4 ต่ออียิปต์ 3 Opponent Error ไทยได้ 22 แต้มจากความผิดพลาดของคู่แข่ง อียิปต์ 17 Total ไทยรวม 98 แต้ม อียิปต์ 66 เกมนี้เห็นชัดเลยครับว่าไทยเหนือกว่าในแทบทุกด้าน ทั้งตบ บล็อก และเซิร์ฟ Match Skills Dig รับตบ ไทย 95 ต่ออียิปต์ 99 อียิปต์เหนือพอตัว Reception รับเซิร์ฟ ไทย 61 ต่ออียิปต์ 99 ไทยยังมีปัญหานิดหน่อยในเกมรับเซิร์ฟ เซต การเซต ไทย 133 ต่ออียิปต์ 139 เกมนี้เซตพอๆกัน แม้ตัวเลข Dig Reception Set จะบอกว่าอียิปต์ทำได้เยอะกว่า แต่ถ้าดูคุณภาพ ไทยใช้จังหวะรุกเปลี่ยนเป็นแต้มได้ดีกว่าเยอะ ชัยชนะ 3-1 เกมแรกนี้คือการเรียกความมั่นใจ สาวไทยโชว์ให้เห็นถึงพลังเกมรุก และการบล็อกที่เหนือกว่าอียิปต์แบบชัดเจน เปิดทางไปสู่รอบต่อไปด้วยความมั่นใจเต็มร้อย
นัดแรกไทยเก็บแต้มคะแนนล่วงจากอียิปต์บวก 2.5 คะแนน ต่อมานัดที่ 2 ไทย vs สวีเดน 24 สิงหาคม เกมนี้แฟนๆ จับตามองเพราะสวีเดนเป็นทีมน้องใหม่ที่มาแรง แต่สาวไทยยังคงแข็งแกร่ง เซตแรกไทยคุมจังหวะได้หมด ปิดไป 25-18 เซต 2 สวีเดนพยายามกดดัน แต่ไทยยังกดเกมได้ ปิด 25-20 เซต 3 สวีเดนสู้สุดใจแต้มเบียดกันถึงท้ายเกม แต่ไทยยังเฉียบคมกว่า ปิด 25-22 Match Stats ไทย vs สวีเดน Attack ไทย 53 สวีเดน 39 บล็อก ไทย 4 สวีเดน 7 เซิร์ฟ ไทย 5 สวีเดน 2 Opponent Error ไทยได้ 13 สวีเดน 12 Total ไทย 75 สวีเดน 60 จุดเด่นคือเกมรุกของไทยที่ทำได้ถึง 53 แต้ม เหนือกว่าสวีเดนอย่างชัดเจน ถึงแม้จะเป็นรองเรื่องบล็อก ไทย 4-7 แต่ไทยแก้เกมได้ดีด้วยการเซิร์ฟกดดันและตบทำแต้มได้ต่อเนื่อง Match Skills Dig รับตบ ไทย 65 สวีเดน 51 Reception รับเสิร์ฟ ไทย 53 สวีเดน 68 จุดนี้ไทยยังเป็นรอง เซต การเซต ไทย 101 สวีเดน 92 แม้สวีเดนจะเด่นเรื่องรับเสิร์ฟ แต่ไทยชดเชยด้วยการทำแต้มจากเกมรุกและเกมเสิร์ฟทำให้รูปเกมโดยรวมยังอยู่ในมือทีมไทย ชัยชนะเหนือสวีเดนแบบไม่เสียเซตทำให้ไทยเก็บชัยชนะ 2 นัดติดต่อกัน มีคะแนนอันดับโลกจากนัดแรกบวก 2.5 คะแนน นัดนี้ได้เก็บคะแนนเพิ่มอีกบวก 11.52 ครับ
นัด 3 ไทย vs เนเธอร์แลนด์ 26 สิงหาคม นี่คือเกมที่เข้มข้นสุดในรอบแรกครับ แฟน ๆ ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ เซตแรก ไทยเล่นดุดันชนะไปก่อน 25-23 แต่เซต 2 ทีมดัตช์แก้เกมทัน กดคืน 25-17 เซต 3 ไทยสู้อย่างสุดใจ แต้มต่อแต้ม ก่อนเฉือนชนะ 25-23 ขึ้นนำ2-1 เกมใกล้ปิดแล้วครับ แต่เนเธอร์แลนด์ไม่ยอม เซต 4 บุกหนัก กดไทย 25-10 เซตตัดสินเป็นการต่อสู้สุดมัน ไทยนำบ้างตามบ้าง ก่อนพ่ายไปหวุดหวิด 16-14 รวมผล ไทยแพ้ 2-3 แต่เก็บเพิ่มได้อีก 1 แต้ม เสียคะแนนอันดับโลก ลบ 0.26 คะแนน Match Stats ไทย vs Netherlands Attack ไทย 55 เนเธอร์แลนด์ 64 Block ไทย 7 เนเธอร์แลนด์ 15 Serve ไทย 4 เนเธอร์แลนด์ 6 Opponent Error ไทยได้ 25 เนเธอร์แลนด์ 27 Total ไทย 91 เนเธอร์แลนด์ 112 ตัวเลขชัดเลยครับว่าเนเธอร์แลนด์เหนือกว่าทั้งเกมบล็อกและเกมรุก โดยเฉพาะบล็อกที่กดถึง 15 ครั้ง ขณะที่ไทยแม้จะสู้เต็มที่ แต่ยังเป็นรองเรื่องพลังตบและลูกเสิร์ฟ Match Skills ไทย Dig รับตบ 119 เนเธอร์แลนด์ 99 Reception รับเสิร์ฟ ไทย 100 เนเธอร์แลนด์ 84 เซต การเซต ไทย 172 เนเธอร์แลนด์ 150 ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะแม้ไทยแพ้ แต่ในเรื่องการรับตบ รับเสิร์ฟ และการเซต ไทยทำได้ดีกว่า แสดงให้เห็นถึงความเหนียวแน่น และเกมรับที่ช่วยประคองทีมให้สู้อย่างสูสีจนถึงเซต 5 สรุปรอบแบ่งกลุ่ม ไทยชนะ 2 แพ้ 1 มี 7 คะแนน จบอันดับ 2 ของกลุ่ม A รอบ 16 ทีมสุดท้าย ไทย vs ญี่ปุ่น 29 สิงหาคม เกมน็อกเอาท์ที่ทุกคนรอคอย ไทยต้องเจอกับคู่ปรับร่วมทวีปอย่างญี่ปุ่น บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยเสียงเชียร์สุดขั้ว เกมนี้ทั้งสองทีมต่างรู้ดีว่าผิดพลาดไม่ได้ เซตแรก ญี่ปุ่นใช้ความแม่นยำและความเร็วเอาชนะ 25-20 เซต 2 ไทยสู้ได้ดีกว่าเดิม แต้มเบียดกันยาว ก่อนพลาดเพียงเล็กน้อย แพ้ไป 25-23 เซต 3 ไทยยังไม่ยอมง่ายๆ ไล่บี้จนถึงช่วงท้าย แต่ญี่ปุ่นเฉือนอีกครั้ง 25-23 รวมผลไทยแพ้ 0-3 หยุดเส้นทางที่รอบ 16 ทีมสุดท้าย Match Stats ญี่ปุ่น vs ไทย Attack ญี่ปุ่น 47 ไทย 40 บล็อก ญี่ปุ่น 2 ไทย 5 Serve ญี่ปุ่น 4 ไทย 1 Opponent Error ญี่ปุ่นได้ 22 ไทยได้ 20 Total ญี่ปุ่น 75 ไทย 66 ไทยทำบล็อกได้ดีกว่า 5-2 แต่ในภาพรวมญี่ปุ่นเฉียบคมกว่าในเกมรุกและเกมเซิร์ฟ Match Skills Dig รับตบ ญี่ปุ่น 87 ไทย 90 ไทยเหนียวแน่นกว่าเล็กน้อย Reception รับเสิร์ฟ ญี่ปุ่น 69 ไทย 66 ไทยทำได้ดีกว่า เซต การเซต ญี่ปุ่น 126 ไทย 136 ไทยเซตได้มากกว่า ตัวเลข Match Skills บอกเลยครับว่าไทยไม่ได้เป็นรองเลย เกมรับ รับเสิร์ฟ การเซตทำได้ดีกว่า แต่สิ่งที่ต่างคือ ความเฉียบคมจังหวะสุดท้าย ซึ่งญี่ปุ่นทำได้แม่นกว่า สรุปเส้นทางทีมชาติไทย WH 2025 ชนะอียิปต์ 3-1 ชนะสวีเดน 3-0 แพ้เนเธอร์แลนด์ 2-3 แพ้ญี่ปุ่น 0-3 ผลงานรวมคือชนะ 2 แพ้ 2 เก็บ 7 คะแนน จบอันดับ 2 ของกลุ่ม A และปิดฉากด้วยการจบอันดับ 13 ของโลก ซึ่งเป็นอันดับสูงสุดที่ไทยเคยทำได้ และเป็นครั้งที่ 5 ในประวัติศาสตร์ 1998 2010 2018 2022 และ 2025 ส่วนเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนาม อันดับกลับกันกับไทย โดยเวียดนามจบที่ 31 จาก 32 ทีม พูดง่ายๆคือรองบ๊วย หลังจากเสียงนกหวีดสุดท้ายของรอบ 16 ทีมดังขึ้น ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ก็ได้บทสรุปอันดับ 9 ถึง 32 ออกมาแล้วครับ เริ่มกันที่อันดับ 9 ตกเป็นของจีน ทีมยักษ์ใหญ่เอเชียที่ครั้งนี้พลาดท็อป 8 ไปอย่างพลิกล็อก อันดับ 10 คือเซอร์เบีย อดีตแชมป์โลกที่หลายคนไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ ต่อด้วยเบลเยียมที่เข้ามาเก็บอันดับ 11 ได้อย่างน่าประทับใจ และเยอรมนีจบที่ 12 สำหรับแฟนๆ ไทยต้องภูมิใจครับ เพราะทีมชาติไทยปิดฉากด้วยอันดับ 13 เทียบเท่าสถิติสูงสุดที่เราเคยทำได้ในประวัติศาสตร์ ส่วนโดมินิกันจบที่ 14 แคนาดา 15 และสโลวีเนีย 16 ปิดกลุ่มทีมที่ตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ขยับลงมาที่อันดับ 27 ถึง 24 ยูเครน 17 สเปน 18 สวีเดน 19 เคนยา 20 กรีซ 21 อาร์เจนตินา 22 คิวบา 23 เม็กซิโก 24 เป็นกลุ่มทีมที่แม้จะไม่ได้เข้ารอบ 2 แต่ก็ได้เก็บประสบการณ์สำคัญในเวทีโลก ส่วนอันดับ 25 ถึง 32 เช็ก 25 โคลอมเบีย 26 บัลแกเรีย 27 ปัวโตริโก 28 อียิปต์ 29 สโลวาเกีย 30 เวียดนาม 31 คาเมรูน 32 ทีมเหล่านี้อาจยังอยู่ในช่วงสร้างทีม แต่เชื่อเถอะครับว่าแต่ละประเทศได้อะไรกลับไปเยอะ ทั้งประสบการณ์และแรงบันดาลใจที่จะกลับมาใหม่ในครั้งหน้า การจัดอันดับ 9-32 ของ WCH 2025 บอกเราได้อย่างชัดเจนว่าวอลเลย์บอลหญิงโลกทุกวันนี้ไม่มีใครง่าย ไม่มีใครเล็ก ทีมใหญ่พลาดได้ ทีมเล็กก้าวขึ้นมาได้ และทุกทีมต่างมีเรื่องราวของตัวเอง
โดยเฉพาะทีมชาติไทยที่ยังคงยืนหยัดในกลุ่มกลางบนของโลก จบอันดับ 13 อีกครั้ง พร้อมเสียงเชียร์ที่กึกก้องไปทั่วสนามในฐานะเจ้าภาพ
และนี่ครับท่านผู้ฟังคือผลงานรายบุคคลของนักตบสาวไทย ที่ฝากไว้ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 Best Scorers ผู้ทำคะแนนสูงสุดนำทัพโดยพิมพิชยา ก๊กรัมย์ เครื่องจักรทำแต้มกวาดไปถึง 73 คะแนนเต็ม ตามมาด้วยชัชชุอร โมกศรี 45 คะแนน ทัดดาว นึกแจ้ง 41 คะแนน และศศิภาพร จันทรวิสูตร 41 คะแนนเท่ากัน ส่วนผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญก็ยังมีหัตถยา 16 แต้ม วิมลรัตน์ 13 พรพันธ์ 7 และอีกหลายคนที่ช่วยเติมเต็ม scoreboard ของทีม Best Attackers ตบยอดเยี่ยม ตรงนี้ก็ไม่แปลกใจครับ เพราะบีมพิมพิชยายังยืนหนึ่งทำไป 64 คะแนนจากการตบ รองลงมาคือ ชัชชุอร 37 ศศิภาพร 36 และทัดดาว 31 Best Blockers สกัดกั้นยอดเยี่ยม แถวหน้าไทยยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม นำโดยทัดดาว 8 บล็อก พิมพิชยา 7 บล็อก ชัชชุอร 6 บล็อก และยังมีพรพันธ์ที่ไม่ใช่ตัวบล็อกธรรมชาติ แต่กดไป 4 บล็อกเต็มๆ Best Servers เสิร์ฟยอดเยี่ยม เกมเสิร์ฟไทยมีหลายคนที่ทำได้ดีศศิภาพรและวิมลรัตน์ทำไปคนละ 3 แต้ม ทัดดาวและพิมพิชยาเสริมอีกคนละ 2 แต้ม Best Setters เซตยอดเยี่ยม ต้องยกให้พรพันธ์เกิดปราดมันสมองของทีม เซตสำเร็จไปถึง
150 ครั้ง ส่วนณัฐนิชาใจแสนก็ทำได้ 27 ครั้ง แสดงให้เห็นว่าไทยมีตัวหมุนเวียนที่ไว้ใจได้ Best Diggers รับตบยอดเยี่ยม หัวใจเกมรับยังคงเป็นปิยะนุช แป้นน้อย รับตบไปถึง 45 ครั้ง พิมพิชยาไม่ใช่แค่ตบ แต่ยังช่วยทีมในแดนหลัง รับตบ 34 ครั้ง ชัชชุออน 31 และศศิภาพรอีก 21 ครั้ง Best Receivers รับเสิร์ฟยอดเยี่ยม ศศิภาพรทำได้ดีที่สุด 19 ครั้ง ปิยนุช 17 และชัชชุออน 16 ตามมาติดๆ บทสรุป สถิติพวกนี้บอกได้ชัดเลยครับว่า ทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ได้มีแต่ตัวทำแต้ม แต่ทุกตำแหน่งมีส่วนสำคัญทั้งหมดทำเกมรุกเกมบล็อกเกมรับและการเซตทำให้ไทยจบ WCH 2025 ด้วยอันดับ 13 ของโลกได้อย่างภาคภูมิใจ